ลองของคุณนาย
คิดว่าจะรอดไหมเนี่ย อ่านั่นไงเกิดปัญหาแล้วด้วย อ๋อ สู้ไหมชาญ สู้ครับ
ไม้พายอ่ะ แตงตัว สาม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกฤษณาสุดครับอยู่ชั้นป ห้า
ปหกปหก
เลขที่หนึ่ง ป หกครับอยู่อยู่เลขที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายบางวันเจครับอยู่ในชื่อที่แสงเหนือครับอยู่ชั้นป หกเลขสิบสองครับ แนวแนวย่านทำแพก็จะเป็นการทำเหมือนกับเป็นเหมือนเรือแบบที่จะมีโครงข้างใต้อีกทีเหมือนเหมือนเรือไม้แบบ ทรง ทรงไงอะทรงทรงเหมือนดี ใช่ทรงโบราณที่มันจะมีแบบเป็นโครงข้างใต้เป็นเส้นอีกทีนึง แล้วก็จะเป็นตัวของโครงเรือ ตอนนั้นนะครับ ไม้ไผ่ ที่สร้างมาด้วยการใช้วิกฤตให้เป็นประโยชน์
พร้อมที่จะลอยแล้วหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ผมทดสอบไหมครับ
พร้อมครับ
สู้พร้อมกันหนึ่งสองสามเย่แล้ว เย่ โอเค อ่าเพื่อนๆก็เชียร์นะครับลอยได้ทนทาน เฮ้ยลอยได้เอ้ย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  ได้อยู่ มาแล้วมา เฮ้ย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  แล้วแล้วเกือบถึงแล้ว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  เยี่ยม สำเร็จปรบมือแล้ว ลองทดลองเอาท่ออยู่ข้างบนนะครับ อ่าอีกสองคนขากลับแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้วยอดเยี่ยมมากเร็ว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  เชียร์เพื่อนหน่อยเชียร์เพื่อนหน่อย เร็วเร็วถึงแล้วเร็วเร็วยอดเยี่ยมมากถึงแล้วชาญ เกาะขอบ
ก็จับ ยกขึ้นแล้วก็อย่าเพิ่งยืนคันคันเอาเอาไม้เอาไม้กันไว้
<laughs> กลมจาก เดี๋ยวท่อเขาจะยิงพังนะ มุดลงมุดลงมุดลง มุดหนึ่งสองสามเร็ว อ่าดำน้ำดำน้ำอ่านั่นแหละโอเค อ่าค่อยๆดึงประคองเอามืออีกข้างหนึ่งมาจับอ่าดึงขึ้น อ่าภารกิจสำเร็จปรบมือปรบมือ อ่า เฮ้ยมันมาแล้ว
ทำได้
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายประสิทธิ์ครับ สวัสดีครับผมชื่อคุณกายครับ วันนี้เราจะมานำเสนอแพของเรานะครับ เพราะอะไรถึงเราต้องเอาไม้อัดมา ถ้าเราเอาขวดไปลอยอย่างเดียว ถ้าเรานั่งแล้วมันจะบุบบุบแล้วก็จะทะลุไปในขวดน้ำครับ แล้วเรามีไม้อัดแล้วเราอาจจะ มันอาจจะไม่บุบแล้วอาจจะ เรียบๆจะได้ ไม่ อันนี้ครับ
แต่ถ้าเกิด
จะได้ไม่จมยาก
แต่ถ้าเกิดขวดน้ำอย่างเดียวครับ ถ้าเกิดเราทำแบบไม่หนามากหรือว่าไม่ดีมันอาจจะหักก็ได้ครับ อาจจะจมครับ
จมเหมือนเรือไททานิก ที่การคือ Google สามารถลอยได้จริงจากการที่เราทดสอบครั้ง แรกแล้วครับ
พร้อมหรือไม่พร้อมครับ
พร้อมครับ
เย่พร้อมกันหนึ่งสองสามเร็ว อ่ามาลุยกันเลย ว้าวอย่างชิลเลย โอ้โห ชิลมากโอ้โห ยืนเก๋ๆเลยยืนเก๋ๆเลยอ่าอ่าหุยเร็วมากเร็วมากเร็วมาก หุยเร็วมาก แป๊บเดียวครับไม่ถึงกี่นาทีก็ถึงฝั่งแล้ว ภารกิจสำเร็จไหมครับ อ่าปรบมือ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิดาสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อแวนด้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลาโฟนชื่อเล่นชื่อลาลาค่ะ วันนี้เราจะมา present ตัว
แพ้ของเราค่ะ
แพของเรานะคะ ก็คือเรา ได้ ใช่ เราได้ reference มาจาก Google จากไทยกู้โลกไทยกู้ทีมอะไรสักอย่างเลยนะคะ ไทยกู้คน
แล้วก็เราก็มาเปลี่ยนแปลงนิดนึงเพราะว่าเราเขาใช้ขวดเยอะมากแล้วก็เลยเอามา
แต่งใช่ เรา
เปลี่ยนให้มันเป็น
เขาใช้ขวดเยอะแล้วก็ของเยอะกว่าเดิมแต่ละจริง ๆ มันจะมีเหมือนแบบข้างๆด้วยแต่ว่าอันนี้เราทำแค่ตรงตัวแพพอ
โอเคคิดว่าจะรอดหรือไม่รอดผ่านผ่านหรือไม่ผ่าน สู้ไม่สู้ หนึ่งสองสามเย่พร้อมกัน มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็วทำเวลาแล้ว อ่ามีใบพายด้วยมีไม้พายมาด้วยแล้ว สรุปภารกิจสำเร็จไหมครับ อ่าปรบมือให้เพื่อนๆด้วยภารกิจสำเร็จ อ่ากลุ่มต่อไป
เคยบอกนะอย่า
ค่ะนี่นะคะอยู่กับค่ะวันนี้หนูจะมา แพนี้นะคะดัดแปลงค่ะมันจะเป็นมีความอยู่แล้วเราก็เลยจะเพิ่มเติมให้มันแข็งแรงขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นค่ะ
คิดว่าภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่ครับ อ่าพร้อมสู้หนึ่งสองสามเย้ ลุย ระวังไม้พายด้วยนะอย่าลืมไม้พายนะ อ่า ไปพร้อมกันสามคนเลยใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยไม้พาย โอ้โหเร็วมาก
ตอนแรกแพเรามันใหญ่กว่านี้ค่ะ แต่พอลงไปแล้วมันจมเพราะว่า ยังเอ่อติดไม่ดีพอค่ะ ตอนนี้เลยทำให้ค่ะมันเล็กลงแล้วก็ติดไม่แน่นขึ้น
คิดว่าภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่ครับ มาลองลุ้นกันดูไป
แพของผมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก แพครับ ก็คือแพปกติมันก็จะเป็นแพแบบราบๆใช่ไหมครับผมก็เลยลองทำแบบนั้นครับ แต่ครั้งเนี้ยครับครั้งแรกครับมันจะดูดีกว่าเพราะว่าครั้งแรกครับมีเวลาที่แบบให้เราทำแล้วก็ได้คิดช่วยกันทำครับ แต่ณเวลาเนี้ยครับผมก็ไปที่ไต้หวันแล้วบางบางคนก็ไปซ้อมกองที่ต้องไป ทำตรงนั้นครับแล้วส่วนคนอื่นก็ยังไม่ค่อยว่างเพราะเขาติดเรียนพิเศษครับก็เลยทำแพได้แค่นี้ครับผม
อ่าแล้ว
ที่ต้องทำใหม่เพราะว่ามันได้มีเชื้อราขึ้นครับ
โอเค เราจะเอาข้ามไปกี่คนครับ
ครั้งละคน
ในกลุ่มเรา
ครั้งแรกน่าจะเป็นครั้งคนก่อนครับเพราะผมเป็นคนแรกส่วนโตโน่กับพันก็จะไปสองคนครับ
ครั้งละหนึ่งคน โอเค พร้อมสำหรับภารกิจนี้ไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมเย่พร้อมกันหนึ่งสองสาม
เย้
ไม่ครับ สำเร็จอ้าวคนต่อไปมา ครับ อ่าพร้อมไปเลย <laughs> อ่าล็อกไว้ล็อกไว้ อ่าภารกิจสำเร็จนะคนต่อไปเตรียมตัว